มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พี่ศรีร้องสอบสวนหลวงพี่อุเทนวัดท่าไม้ เลี่ยงบาลีบวชโยคี ปอและโรเบิร์ตค่ะ เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม นายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการ สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย เปิดเผยว่าในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยได้ทำหนังสือร้องเรียนไปยังมหาเถรสมาคม ผ่านสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ กรณีพระอุเทนสิริสาโร เจ้าอาวาสวัดท่าไม้ ได้ทำการบวชพราหมณ์ให้กับสองผู้ต้องหา ในคดีอาญาเป็นข่าวคลึกโครม อยู่ในขณะนี้นะคะ มีเจตนาที่จะเลี่ยงบาลีที่จะไม่ปฏิบัติตามกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ สิบเจ็ด พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก หรือไม่ นายศรีสุวรรณกล่าวว่าข้ออ้างนี้ บอกว่ามิใช่เป็นการบวชพระแต่เป็นแค่การบวชพราหมณ์เท่านั้น ไม่อาจรับฟังได้เนื่องจากการบวชพราหมณ์เป็นกิจของศาสนาพราหมณ์ ที่กำหนดไว้ว่าการบวชสามารถกระทำได้ในวันเดียวในรอบปี คือวันหนึ่งค่ำเดือนสี่เท่านั้น และห้ามโกนผมโกนคิ้ว ที่สำคัญผู้บวชจะต้องมีเชื้อสายพราหมณ์ โดยบรรพบุรุษจะต้องบวชพราหมณ์สืบเนื่อง อย่างไม่ขาดสายก็คือพ่อจะต้องบวชพราหมณ์ ลูกถึงจะบวชพราหมณ์ได้ โดยจะต้องเรียนท่องบทสวดคัมภีร์ของพราหมณ์ให้ได้ก่อน ถึงวันบวช เมื่อบวชพราหมณ์แล้วจะต้องถือเพศเป็นพราหมณ์ ครองผ้าขาวตลอดชีวิต ลาสิกขาจากเพศพราหมณ์ไม่ได้จนสิ้นอายุขัย หรือว่าเสียชีวิตก่อนวัยด้วยเหตุต่างๆ นายศรีสุวรรณกล่าวว่าการที่เจ้าอาวาสวัดท่าไม้ แซงบวชพราหมณ์ให้กับสองผู้ถูกกล่าวหา แต่กลับมีวัดปฏิบัติดังเช่นนักบวชในพุทธศาสนาเช่น การปลงผม โกนคิ้ว นั่งกรรมฐานเดินธุดงค์ ถือกลดสะพายบาตร แถมยังมีการนำไปทำพิธีแก้กรรมปลดปล่อยวิญญาณกลางสุสานอีกด้วย ไม่ใช่ลักษณะของนักบวชในศาสนาพราหมณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากแต่น่าจะเป็นเล่ห์ฉนหรือว่าการเลี่ยงบาลี เพื่อเอื้อผลประโยชน์ให้กับผู้ถูกกล่าวหาในคดีอาญานำไปประกอบในการใช้ต่อสู้ในชั้นศาลเพื่อขอลดหย่อนโทษทางอาญา หากศาลพิจารณาพิพากษาว่ามีความผิดเท่านั้น นายศรีสุวรรณกล่าวเพิ่มเติมว่าการกระทำของเจ้าอาวาสวัดท่าไม้จึงไม่น่าจะเป็นกิจของสงฆ์ ไม่ปรากฏในพระไตรปิฎกหรือว่าในพระวินัยปิฎก พระสุตตันตปิฎก แล้วก็พระอภิธรรมปิฎกแต่อย่างใด หากแต่จะเป็นการเลี่ยงบาลีที่จะไม่ปฏิบัติตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ สิบเจ็ด พศสองพั พันห้าร้อยสามสิบหก ข้อที่ สิบสี่ บัญญัติห้ามพระอุปัชฌาย์ต้องงดเว้นการอุปสมบทแก่คนต้องห้าม อาทิ คนทำผิดหลบหนีคดีอาญาแผ่นดิน คนต้องหาในคดีอาญา เป็นต้น นายศรีสุวรรณกล่าวว่าเพื่อเป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนามิให้ถูกอลัชชีนำไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจึงได้มีคำร้องไปยังมหาเถรสมาคมผ่านผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ขอให้ดำเนินการสอบสวนกรณีดังกล่าวว่าเป็นการดำเนินการที่อยู่ในพระธรรมวินัยหรือว่ากิจของสงฆ์ในพระพุทธศาสนาหรือไม่ และเป็นการเลี่ยงบาลีที่จะปฏิบัติตามกฎของมหาเถรสมาคมหรือไม่ หากพบว่าเป็นความผิดให้ดำเนินการลงโทษตามพระธรรมวินัยขั้นสูงสุด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ